สวัสดีค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ติชมนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะสำหรับบางคนที่ถามมานะคะว่า ราศีหรือลัคนานะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราหลักๆนะคะ เรายึดดูเป็นราศีนะคะสำหรับใครที่จะดูเป็นลัคนาได้ไหมได้นะคะ ใครที่รู้เวลาตกฟากเวลาเกิดของตัวเองนะคะ ก็ดูลัคนาควบคู่ไปกับราศีก็ได้ ถ้าลัคนาหรือว่าราศีอะไรแม่นนะคะ เราก็ยึดตามนั้นก็ได้ ส่วนคนที่ถามมาว่าเออราศีนี้วันที่เท่านี้ธาตุอะไร ราศีนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ รอแม่หมอใส่รายละเอียดลงในใต้คลิปนะคะ ขอให้ก็เข้าไปเปิดดูนะคะ ก็มันมีรายละเอียดอยู่แล้วแม่หมอก็ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ มาดูเรื่องไพ่เดือนนี้ของชาวราศีธนูเลยนะคะ ก็อย่างที่เช่นว่าคุณธาตุไฟเนาะเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเรื่องอารมณ์มาน่ะ อารมณ์ความคิดนะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ ไพ่ใบแรกน่ะ เดอะมูนมาเลย คุณมีความคิดที่ค่อนข้างที่จะเรื่องอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวน มันมีความรู้สึกว่าคุณเองอ่ะเหมือนคุณมีเซนส์น่ะ เซนส์ว่าใครทำอะไรที่ลับหลังคุณน่ะนะคะ คู่ของคุณนะคะ แอบมีใครซ่อนอยู่คุณทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะมีเซนส์อยู่ แล้วคุณค่อนข้างที่จะมั่นใจในเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะนะคะ เครียด เครียดนอนไม่หลับนะเนาะ ไพ่ความคิดมา ไพ่ความคิด ไพ่เครียดมานะคะ ไพ่เครียดนอนไม่หลับวิตกกังวล หรือบางทีคุณก็คิดเกิน เกินจริงนะคะ เดอะมูน น่ะนะคะ อะไรที่มันสับสน อะไรที่แบบค่อนข้างที่จะแปรปรวน อารมณ์แปรปรวน อารมณ์สับสน อารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราเศร้าอะ อะไรที่มันดูมันไม่ชัดเจน บางคนนะนะคะ เนี่ย มีคู่นะคะ อ่า เป็นคู่ เป็นความรักที่มันค่อนข้างที่จะแอบซ่อนอยู่นะคะ เป็นความรักที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะ อืม อืม เป็นความรักที่ไม่ค่อยชัดเจน เป็นความรักที่มันถูกปกปิดซ่อนอยู่เนาะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่อ่ะ ไพ่บอกเนาะ อืม บางคนน่ะเนาะ อาจจะเหนื่อยมาจากเดือนที่แล้วนะคะ อืม ได้สิบไม้เท้ามาเลยนะคะ เดือนที่แล้วน่าจะเหนื่อยกับเดือนที่ผ่านมาในอดีตนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย คุณอยากจะวางไปแล้วเนาะ อืม เหมือนอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ภาระตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เราก็แบกรับมา เหมือนทุกสิ่งปัญหาคุณได้แบกรับมาอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่เลยบอกว่าคุณน่าจะเหน็ดเหนื่อยมาจากเดือนที่แล้ว เดือนนี้มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากนะคะ อืม เหมือนกับว่าสิ่งรอบข้างเองของตัวของคุณเองอะ หากคุณอะรอโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่บอกว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่มีเข้ามานะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากสักเท่าไหร่ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณเดินหน้านะคะ มันจะมีอุปสรรคเข้ามาแน่ แต่ว่ามันจะฝ่าฟันไปได้นะคะ เนี่ย บางคนอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะ อะไรที่มันยังเดิมๆ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันดู อ่า คลุมเครือ นะคะ ที่ทำให้จิตใจคุณเศร้า ทำให้คุณยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเดิมๆอ่ะ เดือนนี้คุณนะคะ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เดินออกมาจากชีวิตเดิมๆ ออกมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใช่อยู่ผู้ชายคนนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะว่า อ่า เท้าข้างหนึ่งเหยียบบนหน้าผา เท้าข้างหนึ่งอ่ะ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่สิ เท้าข้างหนึ่งอยู่บนหิน เท้าข้างหนึ่งบนหน้าผา มันเป็นอะไรที่มันดูเสี่ยงนะ แต่ก็ยังเลือกที่จะเสี่ยง นั่นหมายความว่า โลกใหม่นะคะ วิถีชีวิตอะไรใหม่ๆ เราอาจจะต้องเรียนรู้มันนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะดูเหมือนเสี่ยงเนาะ ดูอาจจะไม่มั่นคง อาจจะดูแบบ ล้อเล่นอะ แต่ไพ่บอกว่าแสงสว่าง อ่า ความสดใสรออยู่เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นให้ไพ่ใบนี้บอกว่าการเรียนรู้โลกครั้งใหม่ เป็นการเรียนรู้จงอย่าได้ยึดติดกับอะไรนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ The Wheel of Fortune มาบอกว่า ถึงแม้คุณจะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่โชคชะตาเขาจะเปลี่ยนคุณนะคะ ใครที่อะไรที่มันดูแย่ๆนะคะ ไพ่บอกว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ โชคชะตาเข้ามาแล้ว อ่ะ กงล้อเข้ามา แต่ถ้าใครอะไรที่ดีๆอยู่กงล้อก็จะบอกว่ามันก็อาจจะกลับไปอะไรที่ไม่ดีก็ได้นะคะ พร้อมทั้งคุณนะคะ มีโอกาสนะคะ ใครที่นะคะโสดมานานนะคะ คุณจะเจอความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ใครที่รอความรักมานานคุณจะสมหวังนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้ หรือว่าคนรักเก่านะคะ มีโอกาสที่จะได้คืนคืนดีกับคนรักครั้ง คนรักเก่านะ ไพ่บอกแบบนี้ ถ้าใครที่ผ่านมาน่ะ มีปัญหากันที่เป็นปัญหาที่คลุมเครือมาจากอดีตที่ผ่านมา ที่ทำให้คิดมากนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีขึ้น แต่การกลับมาเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเป็นการเรียนรู้กันใหม่นะ มันจะยังไม่ได้ เอ่อ เป็นการกลับมาคุยกันหรือคืนดีกันก็จริง แต่คุณจะต้องเป็นการเรียนรู้ใหม่กันอีกรอบหนึ่ง อย่าได้ อย่าได้พึ่งแบบว่า ตัดสินใจอะไรโดยใช้อารมณ์หรือว่าตัดสินใจคบโดยที่ อะไรมันยังไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่าเราจะต้องเรียนรู้กับมัน ค่อยๆศึกษากันนะคะ อืม อย่าเพิ่งได้ตัดสินใจอะไรนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องจะต้องให้ตัดสินใจนั้น ไพ่บอกว่าคุณจะต้องตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์เนาะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ อ่า นะคะ อย่าได้ตัดสินใจ ให้ใช้สติในการตัดสินใจ เทพนะคะ แห่งความฉลาดเทพอาเทนานะคะ มาพร้อมตาชั่ง มาพร้อมดาบ มาพร้อมนกฮูก นั่นหมายความว่านะคะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจนี้นะคะ ให้เด็ดขาดได้ การตัดสินใจอยู่ในมือของคุณนะคะ ตาชั่งมาพร้อมกับหมายความว่า อ่า ให้ชั่งน้ำหนักดีๆ สิ่งผิดถูกขาวดำนะคะ อะไรผิดอะไรถูกนะคะ ให้คุณชั่งน้ำหนัก แล้วให้คุณใช้สติปัญญานกฮูกคือความเฉลียวฉลาด ให้ความใช้เฉลียวฉลาดของคุณนะคะ ในการตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ คุณจะชนะมัน ตัดสินใจอย่างยุติธรรมที่สุดนะคะ อย่าได้ใช้อารมณ์นะคะ อืม สิ่งต่างๆอาจจะทำให้คุณเครียดไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างของคุณนะคะ คุณเองก็ยังมีความลังเลสงสัยอยู่ว่า ฉันจะ ข้างหน้ามันจะดีไหม หรือฉันจะรออยู่ตรงนี้ หรือจะอยู่ที่เดิมนะคะ ไพ่ก็ยังมองอยู่ มีความลังเลอยู่ แต่เขาบอกว่า จงอย่าได้กลัวนะคะ อืม โอกาสมาถึงแล้ว ถึงแม้ทางเลือกมันจะไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ฝ่ายบอกว่ามันจะฝ่าฟันไปได้นะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆรอเราอยู่นะคะ แสงสว่างรออยู่ที่ปลายทางนะคะ ดูเด็กคนนี้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้นะคะ สำหรับคนโสดเองนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ คุณเองก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะคบกับใครนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณเองมีคนเข้ามาคุยไหม จะมีคนเข้ามาคุยนะคะ มีลักษณะธาตุลมและธาตุไฟเลยนะคะ เอ่อ มีทั้งคนที่เด็กกว่าและคนที่แก่กว่าที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ มีโอกาสนะคะ อ่า ที่จะเป็นคนรักเก่ากลับเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ อืม แต่ไพ่ก็บอกว่า ค่ะ คุณก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะคบกับใคร คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณจะต้องเรียนรู้อะ ค่อยๆเรียนรู้ เป็นเพื่อนกันนะคะ ยังไม่ผูกมัดเนาะ เพราะว่าอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนน่ะ คุณจะจะไม่ตัดสินใจมัน อะไรใครที่เข้ามาหาคุณ ที่เขาทำอะไรที่มัน ลับๆล่อๆ หรือทำอะไรแอบมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าเงี้ย คุณอย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะคบเขานะคะ ให้ศึกษาเขาก่อน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีใครแอบซ่อนอยู่ก็ได้ การที่จะมาคุยกับเรานะคะ บางทีคนโสดนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้ากับความรักครั้งที่ผ่านมา เลยอยากที่จะอยู่เป็นผู้ชาย หรือว่าอยู่เป็นคนนะคะ คนที่ เรียนรู้กับโลกไปก่อน หรือว่า เอ่อ หลั่นล้านะคะ หลั่นล้าไปก่อน อย่างนี้ อ่า แล้วก็ ยังที่จะมุ่งมั่นเรื่องการทำงานนะคะ มุ่งมั่นเรื่องให้กับการทำงานแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าอย่าได้คิดมากเนาะ ถ้าคุณคิดมากอะความเครียดมานะคะ คุณจะเป็นไมเกรนนะคะ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับการปวดหัว ปวดต้นคอนะคะ ปวดหลัง อาการปวดก็จะตามมานะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ คุณก็ค่อยๆคิดตัดสินใจนะคะ อะไรถูกอะไรผิดนะคะ ขาวดำนะคะ ให้ค่อยๆไต่ตองหมากรุกนะคะ เหมือนเทพแห่งเนี้ยนั่งบนหมากรุกนั้นบอกว่าจะก้าวเดินไปแต่ละก้าว จะชนะยังไงเราต้องคิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ หลุดออกจากสิ่งเดิมๆที่มันทำให้เรามีความเครียดอะไรเดิมๆที่มันทำให้เราเศร้านะคะ แต่ถามว่าคนที่ทะเลาะกันเลิกกันนะคะ มีไพ่จบไหมหรือเลิกลากันไหม ยังไม่ได้มีนะคะ คุณอาจจะเป็นแค่มีความเครียดหรือว่ามีความไม่เข้าอกเข้าใจกัน การสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนต่อกัน หรือการที่คุณไม่คุยกันนั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ อืม ให้คุณหันเข้ามาคุยกันเจรจากันนะคะ อะไรเรียนรู้กันใหม่ๆนะคะ อืม แล้วก็คุณมีคนในครอบครัวนะคะ คนรอบข้างนะคะ คอยให้คำชี้แนะคุณอยู่นะ คอย support คุณอยู่ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาจะอยู่ข้างๆคุณนะคะ อืม คนที่บ้านคนรอบข้างคุณนะคะ เขาจะอยู่ที่ เขาจะอยู่กับเรานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อืม ช่วงนี้เซนส์แรงนะคะ อืม สัมผัส อ่า สัมผัสที่หก ใครทำอะไรไม่ดีกับเรานะคะ แต่เขาก็บอกว่าจงเชื่อสัมผัสเราเถอะค่ะนะคะ อืม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ อย่าได้ใจร้อนนะคะ อย่าได้บุ่มบ่ามในการตัดสินใจอะไรนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นะคะ อืม อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันซ่อนอยู่ อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ อย่างที่บอกว่า อ่า มันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะเครียด เพราะฉะนั้นเลือกเดินทางออกมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากหลุดออกจากโลกใบเก่าแล้วมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โชคชะตาจะเปลี่ยนคุณ ต่อให้คุณไม่อยากที่จะเปลี่ยน แต่เขาจะเปลี่ยนคุณนะคะ แต่จงเชื่อเถอะค่ะว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ